พบกันต่อในรายการ Motorcycle รายการที่วิเคราะห์เจาะลึกทุกความเคลื่อนไหวทุกความเป็นไปในวงการรถจักรยานยนต์ ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Yamaha ในการประกาศส่ง หก นักแข่งจาก หก ประเทศ ลงแข่งขันชิงแชมป์โลกรุ่น World Super Sport สามร้อย ที่แข่งขันร่วมในรายการ World Superbike สองพันสิบเก้า และนี่ก็คือภาพของการเปิดตัวรถแข่ง YZF-R สาม ปี สองพันสิบเก้า รุ่นใหม่ล่าสุดกับนักแข่งชื่อดังของอินโดนีเซียในงาน อี เอ็ก เอ็ม เอ Show สองพันสิบแปด ที่ผ่านมา ซึ่งคนนี้ก็คือกาลังเฮนดราที่ทำผลงานยอดเยี่ยมในปีที่ผ่านมาด้วยการคว้าแชมป์สองสนามด้วยกัน และ YZF-R สาม คันนี้สังเกตดูจะเห็นนะครับว่ามีการติดตั้ง upside down หน้าของ Öhlins โช้คอัพหลัง Öhlins เช่นกัน ท่อไอเสียไทเทเนียมของ Akrapovic ดิสเบรกหน้าของ Brembo ชุด kit ของ จี วาย ที อาร์ ก็คือของ Yamaha นั่นเองครับ หลายคนอาจแปลกใจว่าการแข่งขัน World Super Sport สามร้อย ซี ซี นั้นมีที่มาที่ไปอย่างไร ย้อนหลังกลับไปในช่วงปลายปี สองพันสิบหก ที่ผ่านมา เอฟ ไอ เอ็ม ได้มีการเปิดกติกาการแข่งขันชิงแชมป์โลกรุ่นใหม่ก็คือ World Super Sport สามร้อย โดยเริ่มแข่งขันในปี สองพันสิบเจ็ด ที่ผ่านมาเป็นปีแรก และปีนี้เป็นปีที่สอง นักแข่งกำหนดอายุไว้ตั้งแต่ สิบห้า ปีขึ้นไป ไม่เกิน ยี่สิบแปด ปี รถแข่งนั้นใช้รถแข่งที่มีการจำหน่ายในยุโรป คลาส เอ ทู ไม่เกิน สี่สิบเจ็ด แรงม้า ประกอบไปด้วย YZF-R สาม ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ Ninja สามร้อย และ อาร์ ซี สามเก้าศูนย์ ทั้งหมด สี่ ยี่ห้อ สี่ รุ่นในปีแรก สังเกตดูจะนะครับว่าแต่ละคันนั้นมีทั้งแบบสูบเดียวและ สอง สูบ ซี ซี ก็ไม่เท่ากัน กติกากำหนดไว้ครับว่าถ้าเป็น YZF-R สาม นั้นน้ำหนักไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลกรัม เท่ากับ Ninja สามร้อย ส่วน ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ นั้นไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม และ อาร์ ซี สามเก้าศูนย์ ไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยสามสิบหก กิโลกรัม บทสรุปการแข่งขัน World Super Sport สามร้อย ซี ซี แชมป์โลกคนแรกก็คือ มาร์ค กราเซีย กับ YZF-R สาม ของ Yamaha ทำสถิติคว้าแชมป์สองสนามจาก แปด สนามในยุโรปทั้งหมด ส่วนปีนี้ สองพันสิบแปด นั้นปรากฏว่า อันนา คาลัสโก ควบ Ninja สามร้อยเข้าแชมป์ของได้อย่างสวยงามเช่นกัน ต้องมาดูกันต่อไปครับว่าในปีหน้า สองพันสิบเก้า นั้น ระหว่าง Yamaha กับ Kawasaki ใครจะคว้าแชมป์เหนือใคร และนี่ก็คือการแข่งขัน World Super Sport สามร้อย ซี ซี ที่พวกเราไม่ค่อยได้ติดตามกันครับ